แพท ณปภาน้ำตาตกในหลังลูกชายน้องเรซซิ่งอาจต้องเรียนซ้ำชั้นอนุบาลสองจากสถานการณ์โควิดที่เริ่มดีขึ้นในประเทศไทยทำให้หลายๆโรงเรียนกลับมาเปิดเทอมแล้วแต่ระหว่างที่เรียนออนไลน์ก็ต้องบอกเลยว่าทำให้หลายๆครอบครัวประสบปัญหาในการเรียนอย่างมากโดยงานนี้ทางด้านคุณแม่อย่างแพท ณปภาตันตระกูลในฐานะที่มีลูกชายอย่างน้องเรซซิ่งโดยทางด้านของแพทได้กล่าวว่าเพิ่งจะคุยกับครูวันนี้เองครูบอกว่าเฮียมีโอกาสซ้ำชั้นคือแพทไม่ได้มีเวลาเรียนออนไลน์คือแพทไม่ได้มีเวลาเรียนออนไลน์กับลูกบางทีเราก็ปล่อยเซอร์เพราะเราทำงานหนักสุดท้ายเราก็ถามโรงเรียนว่าเมื่อไหร่โรงเรียนจะเปิดเพราะโรงเรียนอินเตอร์ทั้งหมดหกสิบสามโรงเรียนเปิดหมดแล้วแต่เหลือโรงเรียนลูกเราก็ถามเมื่อไหร่จะเปิดครูก็บอกว่าถึงจะเปิดแต่แจ้งคุณแม่ไว้ก่อนว่าเรสอาจจะต้องซ้ำอนุบาลสองนะคะครูบอกว่าเรสยังนับหนึ่งถึงสิบยังจำตัวเลขไม่ได้เช่นเราบอกเขาว่านี่เลขอะไรเขาจะไม่สามารถมองแล้วบอกได้เลยว่าเป็นเลขห้าเขาจะต้องนับไล่ตั้งแต่หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าก่อนซึ่งทางด้านของคุณครูเขาก็บอกว่าเดี๋ยวเรามาวัดกันอีกหกอาทิตย์ถ้าเรสสามารถทำได้ครบอย่างที่ครูให้การบ้านมาก็จะให้ข้ามไปอนุบาลสามแต่ถ้าไม่ได้เปิดเทอมปีหน้าก็เรียนอนุบาลสองต่อนะคะคุณแม่ตอนนี้แม่ก็ไม่รู้จะพูดอะไรน้ำตาไหลพรากอยู่ข้างในแต่ครูก็บอกว่าเข้าใจว่าการเรียนออนไลน์มันไม่ตอบโจทย์สำหรับหลายๆครอบครัวเรื่องค่าเทอมเราก็ต้องจ่ายซ้ำเพื่อให้เขาอยู่อนุบาลสองแทนที่จะได้จ่ายเพื่อไปอยู่อนุบาลสามซึ่งแพทก็พยายามอธิบายกับครูว่าไม่ใช่แพทปล่อยเซอร์ลูกนะแพทก็พยายามสอนเขาแต่เราไม่ใช่ครูเราสอนเด็กไม่ได้พอเราสอนลูกก็จะตีกันแต่ถ้าเปิดให้เขาดูออนไลน์อย่างเดียวโดยเราไม่ประกบเขาก็ไม่เอาอีกอย่างการเรียนของลูกมันตรงกับเวลาที่เราทำงาน แปดโมงถึงสิบเอ็ดโมงแพทวิ่งสามงานคือเราทำใจไว้แล้วว่าลูกเราไม่ได้จริงๆแต่พูดตรงๆก็ไม่คิดว่าเด็กอนุบาลจะมีซ้ำชั้นคิดว่าเดี๋ยวไปไล่ตามเอาตอนโรงเรียนเปิดตอนนี้แพทก็ช็อกเลยว่าลูกจะต้องซ้ำชั้นจริงๆหรอขอขอบคุณข้อมูลจาก ที นิวส์ ขอบคุณค่ะ